วันนี้นะคะได้มาเที่ยวจังหวัดอุทัยธานีนะคะ เรากำลังจะไปที่ลานกางเต็นท์ท่าเรือบ้านท่าวังทองนะคะ เพื่อที่จะลงเรือดูสัตว์ป่านะคะก่อนที่เราจะมานะคะ
ก่อน
หนูได้ทำการ search Google ว่าลานกางเต็นท์ท่าเรือบ้านวังทองนะคะ
ว่า
แล้วก็จะมีเบอร์ด้านล่างว่าสามารถเข้ามาได้กี่โมงจองคิวไหมนะคะลงเรือนะคะก็จะมีสองรอบ
ต้อง การ
รอบตอนเช้าหกโมงเช้า แล้วก็รอบตอนสี่โมงเย็นนะคะค่าบริการเรือนะคะ
ค่ะ
อยู่ที่ลำละหกร้อยห้าสิบต่อหนึ่งลำนะคะ
บาท
ตอนที่เราไปคือน้ำมันสูงอยู่นะจะไม่ได้เจอช้างกับวัวแดงนะคะ
เราก็จะไม่
แต่ก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็จะเจอนกยุงหมูป่าแล้วมั่งนะคะ แล้วก็ลิงนะคะ ก็ไม่ผิดหวังเนาะ แต่ป้าคนขับเรือนะคะ ที่เรานั่งมาด้วยนะคะ ป้าแนะนำว่าให้มาช่วงมีนาเมษานะคะ เพราะว่าน้ำจะลงแล้วสัตว์ป่าก็จะลงมากินน้ำข้างล่างนะคะ ก็จะได้เจอช้างวัวแดงเจอกวางก็ได้นะคะบรรยากาศดีมากฮิวใจสุดๆ
หรืออาจจะ คะ
ได้แบบ ได้กลิ่นไอของน้ำแล้วก็ภูเขาล้อมรอบเลยนั่งเรือจะกลับขึ้นฝั่งแล้วนะคะ
เลย
คือแบบบรรยากาศดีไม่อยากขึ้นเลย เพราะว่านั่งเรือแล้วจะหลับแล้วอะเพราะว่าบรรยากาศดีสุดๆ เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่ที่น่ามาเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้เลยว่ามีแบบนี้ด้วย อยากให้เพื่อนๆพี่ๆได้มากันนะคะ